สวัสดีครับรีวิวเคาน์เตอร์มินิมาร์ทยาว 9 เมตรนะครับ ด้านหลัง 3 เมตรครับผม ออกแบบลักษณะร้านขายยาครับ ตัวนี้เคาน์เตอร์ สูง 110 เซน ยาว 3 เมตรนะครับตัวนี้ ด้านในเป็นกระจก top บนเป็นกระจกนะครับ top บนเป็นกระจก ความลึก 50 เซนสูงเมตร 10 เซนยาว 3 เมตรนะครับตัวนี้ ส่วนตู้กระจกข้างหลังเป็นล็อกล็อกละ 1 เมตร 3 ตัวครับ top หลังกระจกเงาสูง2เมตร20ลึก 40 เซน ล็อกละ 1 เมตรนะครับล็อกละ 1 เมตรข้างล่างเป็นบานเลื่อนครับ ถูกไม่แพงแดงไว้ก่อนลูกค้าบอก ตู้โชว์ข้างหลังนี่ยาว 9 เมตรครับ 6 ตัวล็อกละ 150 เซนครับ ล็อกละ 150 เซนสูง 220 เซน มาดูภายในครับ ภายในตัวนี้ล็อกละ 75 เซนนะครับ 1 2 3 4 4 ล็อกนะครับ ชั้นล่างสูง 90 เซนนะครับส่วนเคาน์เตอร์หลังตัวนี้ ข้างล่างเป็นบานเลื่อนทั้งหมดนะครับ ลูกค้าใช้ล็อกละ 150 เซน 6 ล็อกนะครับรวมกันเป็นยาว 9 เมตรครับ นี่นะครับ เหมาะสำหรับร้านเครื่องสำอางซุปเปอร์มาร์เก็ต ร้านขายยา ร้านค้าชำต่างๆครับได้หมดครับ นะครับชั้นวาง อันนี้เป็นมินิมาร์ทนะครับ นี่ชั้นวางกำลังประกอบ จำหน่ายเคาน์เตอร์มินิมาร์ทชั้นวางของ ตู้แช่มีครบหมดนะครับ อันนี้ร้านค้าเก่า renovate ใหม่ครับ renovate ใหม่ทั้งร้านครับร้านนี้ ชั้นวางมีให้เลือกทุกขนาดเคาน์เตอร์มีให้เลือกทุกขนาดครับผม นี่ครับ อันนี้เคาน์เตอร์ตัวเก่าลูกค้า เปลี่ยนมาเป็นตัวใหม่ตัวนี้
ไม่เอามาให้อ๋อได้ได้ได้ มาวางตรงข้างตรงโต๊ะไม้ตรงข้างนอกได้เลยค่ะ
สวยงามตามท้องเรื่องอลังการหน่อยๆ จบการรีวิวเพียงแค่นี้ครับสนใจติดต่อตัวแทนจำหน่ายได้ครับสวัสดีครับ